หมดหวังท้อแท้ในชีวิต คิดอย่างไรให้ใจสู้ ในช่วงเวลาที่ผ่านมาของชีวิต หลายคนคงผ่านบทเรียนแห่งชีวิตมานับไม่ถ้วน ทั้งบทเรียนแห่งความผิดหวัง บทเรียนแห่งความท้อแท้แพ้ชีวิต บทเรียนแห่งความสำเร็จ ไม่ว่าจะเป็นบทเรียนใดๆก็ตาม เมื่อเราเกิดความผิดหวัง ท้อแท้ในชีวิต เราต้องพยายามปรับใจ วางใจให้ถูก ด้วยวิธีการคิดที่จะปรับเปลี่ยนชีวิตของเรา ให้มีกำลังใจสู้ต่อไป 4 วิธีคิดที่จะสร้างพลังใจให้สู้คือ วิธีที่ 1 คิดแบบตรงกันข้ามกับความรู้สึกในขณะนั้น เช่น ถ้าทุกข์ก็คิดสร้างสุข ถ้ายากก็คิดแบบง่าย ถ้าเกิดปัญหาก็คิดแก้ปัญหา วิธีที่ 2 คิดแบบสร้างกำลังใจ เช่น ปลุกปลอบใจตนเอง ทุกครั้งที่เกิดความท้อแท้ ผิดหวัง บอกตนเองเสมอว่า เราต้องทำได้ เราต้องทำได้อย่างแน่นอน เราต้องทำได้แน่นอนที่สุด ไม่มีคำว่าทำไม่ได้ ท่องไว้ในใจว่าไม่มี ไม่เป็น ไม่เหนื่อย ไม่ทุกข์ ไม่ท้อ ไม่หนี ไม่มีปัญหา วิธีที่ 3 คิดแบบมีเป้าหมายในชีวิตที่แน่นอน มุ่งมั่น เด็ดเดี่ยว หากยังไม่ประสบความสำเร็จก็จะไม่เลิก ลดละความเพียรพยายาม จงสู้ต่อไปจนกว่าจะประสบความสำเร็จ แม้จะเป็นวินาทีสุดท้ายของลมหายใจก็ตาม วิธีที่ 4 คิดใหญ่ ไม่คิดเล็ก มองปัญหาออก แก้ปัญหาเป็น คิดการใหญ่ ใช้คนเป็น รู้เห็นตามความถูกต้อง มุ่งปรองดอง รักษาน้ำใจ สร้างมิตรภาพ อย่าลืมว่า ยิ่งสูง ยิ่งหนาว ต้องคิดดี ทำดี พูดดี ทุกที่ ทุกเวลา ดังนั้น ถ้าท้อแท้หมดหวังในชีวิต จงพยายามคิดให้ใจสู้ อย่าเชื่อว่า เราทำไม่ได้ ถ้ายังไม่ได้ลงมือทำ อย่าท้อแท้ ตราบใดที่เรายังไม่ได้พยายาม อย่าสิ้นหวัง ตราบใดที่เรายังมีกำลังใจ อย่าแพ้ชีวิต ตราบใดที่ใจของเรายังมีหวัง จงอย่าทำลายความหวัง เพียงเพราะการดูหมิ่นตนเองว่า ทำไม่ได้ ข้อความดีๆจากเว็บไซต์ธรรมจักร เจริญธรรม